ช่องคเณศายะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเสี่ยงทายจากเลขนำโชคอีกแล้วนะคะ ประจำวันที่ 22 กันยายน 2563 ค่ะ เช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะขอพรนะคะ ขอโชคขอลาภเนี่ย เราก็ต้องนะคะ สวดมนต์บูชาองค์พ่อพระพิฆเนศองค์พระแม่ลักษมี หรือถ้าเพื่อนๆนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านที่ตัวเองเคารพอยู่แล้วนะคะ ก็หมั่นสวดมนต์ขอพรเติมบุญให้ท่านนะคะ รวมถึงหมั่นกราบไหว้บูชาให้ท่าน อย่าให้หิ้งที่บ้านเนี่ยเป็นหิ้งร้างไปนะคะ เพราะว่าการที่เราเนี่ยสวดมนต์ขอพรบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็คือเป็นการเปิดดวงโชคลาภของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะเน้นย้ำในทุกคลิปก็คือ อย่าไปรอเลขแค่ท้ายคลิป เพราะว่าคุณควรจะดูให้จบ จะได้รู้วิธีในการเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชา เข้าถึงองค์เทพเข้าถึงไอ้ไข่นะคะ เพื่อให้เราเนี่ยได้เปิดดวงจริงๆค่ะ โอเค ก่อนอื่นเราก็จะมาบูชาองค์เทพของเราก่อนเลยค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมกังคณปตเยนะมะหา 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 โอมศรีมหาลักษมีเจนะมะหา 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 ข้าพเจ้านางสาวสุภาบุญเฉยวันนี้ลูกขอจุดธูปเสี่ยงทายเป็นเลขนำโชคเพื่อให้ท่านผู้ชมที่ได้มาติดตามหรือมาเห็นคลิปนี้ ได้นำ เลขนำโชคนี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภขอให้ทุกคนที่ได้มาเห็นคลิปนี้ได้โชคได้ลาภได้นำเงินไปปลดหนี้ได้นำเงินไปเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตได้นำเงินไปสร้างทานบารมีในโอกาสต่อๆไปขอองค์แม่องค์พ่อและองค์แม่โปรดประทานพรอันประเสริฐให้ลูกๆทุกคนได้สำเร็จตามนี้ด้วยเทอญสาธุ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าพอธูปหมดแล้วเนี่ยเราเนี่ยท่านเนี่ยจะประทานเลขตัวไหนให้เรานะคะ ตอนนี้ธูปก็ไหม้หมดแล้วนะคะ เลข3ตัวของเราก็ออกมาแล้วก็คือ029นะคะ029เพื่อนๆก็ไปซื้อนะคะลองจับคู่หรือว่าตัดดูก็ได้ รวมถึงเลขตรงข้ามของมันนะคะ0เท่ากับ4 2นะคะเท่ากับ5แล้วก็9เท่ากับ6นะคะ แล้วก็ลองไปจับคู่3ตัวสลับกันไปมานะคะลองไป ตีเลขกันดูได้นะคะสำหรับคนที่ตีเลขเก่งๆค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะ บูชาองค์พ่อพระพิฆเนศองค์พระแม่ลักษมีรวมถึงต้องการที่จะนำ ธูปนะคะไปจุดเองที่บ้านนะคะ ก็สั่งซื้อเข้ามาได้ที่เพจนะคะคเณศายะหรือแอดไลน์มาสั่งก็ได้นะคะเพราะว่าธูปของเราเนี่ยเฮงจริงปังจริงเข้าทุกวันจริงๆค่ะถ้าจุดจนหมดชุดแล้วเนี่ยนะคะไม่ถูกเนี่ยเรายินดีคืนเงินนะคะตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ จัดแพ็กเกจจิ้งนะคะก็จะอยู่ที่10 ดอกนะคะ60 บาท20 ดอก100 บาทนะคะ30 ดอก150 บาทค่ะถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะคะที่จะมีโชคมีลาภเป็นของตัวเอง นำสั่งซื้อนะคะไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านโดยตรงก็ทักเข้ามาที่ inbox เพจได้เลยนะคะแต่ถ้าใครไม่มีทุนทรัพย์ไม่เป็นไรค่ะ ช่องเราจะจุดให้ทุกๆวันจุดให้ฟรีจุดให้เป็นแนวทางฟรีนะคะเพราะว่ายังไงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับดวงบุญภาวาสนาของแต่ละคนของท่านผู้ชมที่ได้มาดูนะคะบางคนได้เลขตรงๆไปแล้วก็ยังแทงไม่ถูกก็มีก็ต้องไปพิจารณาว่าดวงเราเนี่ยเปิดหรือยังเราเคยทำบุญทำทาน ก่อนที่หรือเปล่านะคะซึ่งก่อนที่เราเนี่ย จะหวังได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยเราควรจะเป็นผู้ให้ก่อนอย่างของทรายเนี่ยก็จะถวายน้ำถวายนมถวายน้ำแดงทุกวันนะคะดูแลองค์พ่อกับองค์แม่เนี่ยให้ดุจเหมือนกับว่าท่านเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่ของเราเลย นะคะนี่คือเคล็ดลับในแรงศรัทธาแล้วก็ทำให้ดวงเปิดของทรายนะคะ มีอะไรก็จะเล่าให้ท่านฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศร้าเรื่องดีใจเรื่องตื่นเต้นนะคะก็จะเล่าระบายให้ท่านฟังหมดทุกสิ่งอย่าง แล้วก็มีแรงศรัทธาอย่างแรงกล้าและถามว่าถ้าไม่มีทุนซื้อนู่นซื้อนี่มาให้ท่านทุกวันเนี่ยนะคะทำได้ไหมได้ค่ะแค่เรา สวดมนต์นะคะ กล่าวถึงท่านนะคะท่านก็รับรู้ถึงแรงศรัทธาของเราแล้วนะคะสำหรับวันนี้สายก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้เฮงๆปังๆกันค่ะ